ค่ะ ชื่อนกค่ะ หมอดูจากช่อง YouTube Bird Eye View ค่ะ เอาจริงในเรื่องของการดูดวงเนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆ เราก็ต้องมีวิจารณญาณในการฟังแล้วก็ในการเลือกหมอดูด้วย หมอดูสิ่งสำคัญเลย คือถ้าสมมุติว่าหมอดูบังคับให้เราทำอะไร ที่เรารู้สึกว่าโหมันแบบมันไม่ make sense หรือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรให้ใจแข็งไว้ อย่างเช่นสมมุติ บังคับให้ซื้อบางอย่างที่เรารู้สึกแบบเราไม่อยากจะได้ หรือว่าอาจจะเป็นบังคับให้ทำบางอย่างที่เราแบบไม่อยากจะทำไม่ว่าจะเป็นการแบบโดนเนื้อตัวหรือว่าแม้กระทั่งแบบการล่วงละเมิดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยจะบอกเลยว่ามันไม่มีในการดูดวง <laughs> เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรที่นอกเหนือจากเนี้ยก็คืออยากให้แบบชัดเจนไปเลยว่าแบบไม่ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเวลาที่เราดูดวง ไม่ว่าคำตอบของคำทำนายจะบวกหรือว่าจะลบก็อยากให้เราแบบนำไปปรับใช้ให้เหมือนแบบเรามีความสุขกับชีวิตมากยิ่งขึ้น ไม่อยากให้พอเราฟังคำทำนายแล้วเรารู้สึกดิ่งกับมันเศร้ากับมันอะไรเงี้ยแต่อยากให้เราเอามาระมัดระวังมากกว่า การดูดวงอยากให้มันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่เราใช้ชีวิตเหมือนคล้ายๆแบบ เป็นแผนที่หรือว่าอาจจะเป็นเข็มทิศแต่ว่าส่วนหนึ่งนกว่าอยากให้การตัดสินใจของเรามันเป็นการตัดสินใจหลักหมอดูเองก็ไม่ใช่เจ้าชีวิตที่เราจะไปบังคับให้เขาจะต้องตัดสินใจแบบนั้นเขาจะต้องตัดสินใจแบบนี้สุดท้ายแล้วคนที่จะตัดสินใจก็คือตัวเจ้าชะตาเอง เพราะฉะนั้นนกอยากให้การตัดสินใจของคนนั้นๆนะคะเป็นการตัดสินใจที่ออกมาจากความรู้สึกของเรา